สายมูห้ามพลาด รับพลังที่วัดบ้านถ้ำกาญจนบุรี คือหนึ่งในวัดโบราณที่ซ่อนประวัติศาสตร์อันยาวนานไว้ท่ามกลางขุนเขาแห่งเมืองกาญจนบุรี วัดแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียว หากแต่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัว ตั้งแต่สมัยสุโขทัยต่อเนื่องมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา หลักฐานสำคัญยังคงปรากฏให้เห็นทั้งพระพุทธรูปประธานในถ้ำและอุโบสถที่สะท้อนศิลปะสุโขทัยอย่างชัดเจน ขณะเดียวกัน พระพุทธรูปหินทรายหลายองค์ก็เป็นร่องรอยของยุคอยุธยา บอกเล่าการสืบทอดศรัทธาข้ามกาลเวลาอย่างมั่นคง วัดบ้านถ้ำยังเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า วัดถ้ำพญามังกร ชื่อที่ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่คือประสบการณ์จริงของผู้มาเยือน เพราะเส้นทางขึ้นสู่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นด้วยการเดินผ่านปากมังกรสีสันสดใส ราวกับก้าวข้ามจากโลกภายนอกเข้าสู่อีกมิติหนึ่ง บันไดทั้งหมด 269 ขั้น จากหัวนาคมาถึงตัวมังกร 114 ขั้นจากปากมังกรถึงหาง 105 ขั้น และอีก 50 ขั้น เพื่อเข้าสู่ภายในถ้ำ ทุกย่างก้าวคือการเดินทางทั้งทางกายและทางใจ ก่อนจะเดินขึ้นถ้ำแวะสักการะขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรขอโชคลาภขอเลขก่อนขึ้นหรือลงมาแล้วก็ได้นะครับ มูด้วยศรัทธาได้เลขด้วยใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับเลขไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ภายในคือถ้ำคูหามังกรสวรรค์ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำนางบัวคลี สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย งดงาม สงบนิ่ง มีนามว่าหลวงพ่อใหญ่ชินราช แบบจำลองพระพุทธชินราชจากพิษณุโลก ซึ่งชาวบ้านเรียกด้วยความคุ้นเคยและเคารพว่าหลวงพ่อใหญ่ ภายในถ้ำเดียวกันยังมีหินงอกหินย้อยที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิง เรียกว่านางบัวคลี เป็นจุดศรัทธาที่ผู้คนเชื่อว่ามีจิตวิญญาณสถิตอยู่ และนิยมมากราบไหว้ขอพรเกี่ยวกับการมีบุตร ความอุดมสมบูรณ์ และความสมหวังในชีวิตครอบครัว หากเดินขึ้นต่อไปจนถึงยอดเขา รวมทั้งหมด 707 ขั้นบันไดจากพื้นดิน จะพบกับจุดชมวิวบนยอดเขา เบื้องหน้าคือแม่น้ำแม่กลองที่ทอยาวอย่างสงบนิ่ง รายล้อมด้วยทิวเขาซับซ้อนราวภาพวาด และเจดีย์สีทองอร่ามที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องบน นั่นคือ พระบรมธาตุเกศแก้ว จุฬามณีนาคพันธ์บุรีศรีเมืองกาญจนะ สัญลักษณ์แห่งศรัทธาและชัยชนะของความเพียร บนยอดเขามีศาลท้าวมหาพรหมยืนตระหง่าย ที่คอยให้พรกับผู้มีศรัทธา และองค์เจ้าแม่กวนอิม ผู้มีเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง พร้อมด้วยศาลพ่อปู่ฤาษีนารอด บรมครูฤาษีองค์แรกของไตรภูมิ ผู้เป็นครูของฤาษีทุกองค์ เมื่อเดินขึ้นพระธาตุที่ยอดเขาเหนือถ้ำคูหาวังกรสวรรค์ ยังมีถ้ำม่านวิจิตรบริเวณหน้าถ้ำก็น่าตะลึงงันแล้วล่ะครับ ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม มีเสาหินธรรมชาติที่หาดูได้ยาก เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งจาก แต่เมื่อลงไปในถ้ำค่อนข้างสงบเงียบ ไม่ได้ยินเสียงใดเลยภายนอก เลยเหมาะแก่การเจริญสมาธิภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ที่นี่ยังมีถ้ำสำคัญอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ้ำขุนแผน ถ้ำดอกจอก อุทยานถ้ำดุสิต ถ้ำหมื่นหาร ถ้ำนางนวล และถ้ำนางนอน แต่ละแห่งล้วนมีเรื่องเล่า ความเชื่อ และเสน่ห์เฉพาะตัว ร่วมกันถักทอเป็นโลกแห่งตำนานกลางขุนเขา และก่อนจะจากลา อย่าลืมแวะพิพิธภัณฑ์วัดบ้านถ้ำที่เก็บรักษาพระพุทธรูปโบราณ ซึ่งอัญเชิญลงมาจากถ้ำใหญ่ รวมถึงถ้วยชามและโบราณวัตถุ เป็นพยานของศรัทธาที่ดำรงอยู่มาหลายร้อยปี แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ ปวดขาหมดแรงซะก่อน วัดบ้านถ้ำไม่ใช่เพียงแค่วัด แต่คือการเดินทางผ่านกาลเวลา ความเชื่อและจิตวิญญาณของผู้คนที่ยังคงมีลมหายใจอยู่จนถึงวันนี้